สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ วันนี้จะมาแกะลองของใหม่นะ ถือว่าอัปเดตของใหม่ไปพร้อมๆกันเลย ก็คลิปนี้น่าจะยาวนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบดูคลิปยาวก็มาค่ะ ขอให้ดูอันนี้ก่อนแปรงนะคะ เป็นแปรงของ Brushtoo คือเขามาแบบว่าแพ็กเกจคือชอบแพ็กเกจมาก เขาจะมาเป็นกล่องนี้ทุกคนลิแกะมาจากกล่องแหละนี่ จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังอ่ะจะมีบอกไปเลยว่าใช้ทำอะไรบ้าง ตัวดีไซน์กระเป๋าเขาอ่ะมันจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบว่าล้างแปรงได้ด้วย แปรงของ Brushtoo เนี่ยเขามีข้อดีคือเขาแบบขนแปรงเขานุ่มมีคุณภาพนะ แล้วก็จิกสีดี แล้วไม่บาดผิวนะคะ แต่ว่ารอบเนี้ยเขามาแบบว่าคอลเลคชันใหม่ที่โทนสีอ่ะมันดูมีความมินิมอลดูเรียบๆนะคะ ดูแบบมีความ professional ขึ้นประมาณนั้น แล้วก็มาแบบแพ็กเกจที่พกพาง่ายอ่ะ เออเนี่ยข้างในดูดิ เก็บได้ครบเลย แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ตัวกระเป๋าอะมาเป็นที่ล้างแปรงได้ แบบนี้ข้างในเห็นไหมทุกคนคือพลิกอันนี้ออกมา แล้วก็ไว้ล้างแปรงได้คือ two in one เก๋มาก ขนแปรงอะได้มาค่อนข้างครบนะ เนี่ยเป็นขนแบบเนี้ย ขนเขาดีเลยแหละ เพราะว่าลิเคยใช้ของ Brushtoo มาหลายรุ่นแล้ว ขนแปรงเขาดี เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำขนแปรงมาแบบมีคุณภาพนะ จะสีแบบโทนแบบโน้ตชมพูมินิมอลสวยมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ในคลิปนี้ด้วยเนาะ ใครที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้ได้ไหม เขาจะมีบอกเลยว่าด้ามเนี้ยไว้ใช้ทำอะไร อย่างเนี้ยไว้ปัดแป้ง นี่ อย่างนี้นะคะ เนี่ยขนแปรงคือยังนุ่มเหมือนเดิม มีความนุ่มมีความแน่นแล้วก็ดูสิ ไม่บาดผิวเลย อันนี้คือแปรงที่ไว้ปัดแป้งนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เอาไว้ shading blush นะคะ นี่ shading ก็คือ contour อะไรบริเวณนี้ได้เลยนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองใช้แต่งหน้าไปด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นแปรงที่เอาไว้ลงพวกแบบรองพื้นนะ จะเป็นขนแบบนี้ทุกคน นี่ ปึ๊บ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 รองพื้นแบบนี้ ลงอย่างนี้ ขนนุ่มเลยแหละ ตามสไตล์ Brushtoo เลย คือของเขาดีทำขนแปรงแบบนุ่มดีมากๆ แล้วก็จะเป็นพวกแบบว่า detail ต่างๆ อย่างอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่าที่เอาไว้ลงไฮไลท์นะคะ หัวแปรงที่ไว้ลงไฮไลท์แบบนี้ เฉพาะจุดแบบนี้นะคะ นี่ อ่า เรียกว่ามาแบบครบๆทุกคน อันนี้เป็นแปรงที่เอาไว้แบบลงลิปแบบซิลิโคนแบบนี้นะทุกคน นี่ก็ไว้ทาอย่างนี้ได้ เนี่ย พวกงานตาต่างๆ คิ้วอะไรเงี้ยก็มีเขียนคิ้วอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวมาลองใช้กัน เรากำลังดูอยู่ว่าเราจะเริ่มจากอันไหนก่อน เพราะว่ามันก็มีหลายแบรนด์มากเลยที่แบบของใหม่ๆในช่วงนี้นะ อันนี้จะเป็นของ Cezanne นะคะ Cezanne สูตรนี้จะเป็น base light blue base คุมมันเนื้อบางเบา ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนาน แล้วก็ปรับผิวให้สว่าง เป็นมี เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด พี เอ สองบวก ซึ่งไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมกับผิวเรา เราก็มาลองดูแล้วกัน ของแบรนด์ Cezanne นี้ของเขาก็ใช้ดีหลายอย่างเลยนะ นี่ อันนี้เขย่าก่อน จะให้ดูเนื้อกัน ให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหน สีแบบนี้ เป็นโทนสีฟ้าแบบนี้นะ ก็จะช่วยเรื่องแบบปรับผิวแบบนี้นะคะ เนื้อก็คือกลืนไปเลย อันนี้จะช่วยเรื่องการคุมมันด้วย เออ เนื้อเกลี่ยง่ายนะ อ่ะ เดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะ อันนี้เรารู้สึกว่าเป็นสีฟ้าที่ยังใช้ได้อยู่กับผิวเข้ม เนี่ย ตรงไหนที่อยากเน้นให้แบบผิวดูสว่างขึ้น ปรับผิวก็ลองลงตรงนั้นได้นะ นี่ลงแบบนิดหน่อยตรงนี้ เนื้อดีเลยอะเกลี่ยง่ายมาก กลืนไปเลย เนื้อดี ไม่มันด้วยอันนี้ ไม่มันเลยนะ อ่ะ อันนี้คือใช้มือเกลี่ยได้เลยนะทุกคน เกลี่ยง่าย มาดูอันนี้ต่อ อันนี้เป็น highlight concealer เนื้อเซรั่ม ปกปิดความหมองคล้ำนะ จะใช้ได้ไหมอะ ฮะ เอส พี เอฟ สิบเก้า พี เอ สองบวก เราใช้ได้ไหม เราขอดูก่อน จะเป็นแบบนี้ทุกคน แบบสีฟ้าเลยอะ อ่ะ เราก็จะลงนิดเดียวพอนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะประมาณไหนอะ อ่ะ เราจะใช้คู่กับ อันนี้แล้วกัน แปรงอันนี้นะ ที่เอาไว้ลงแบบพวกรองพื้นได้อะ มันก็จะเกลี่ยได้อยู่แปรงเนี่ย นี่ ก็ลงแบบว่า feel เหมือนว่าเป็น corrector นะ ใต้ตา เขาบอกกลบความคล้ำ เราก็ลงใต้ตาละกัน ที่ไม่กล้าลงเยอะ เพราะว่ากลัวจะทำให้แบบไม่เข้ากับสีผิวอะเนี่ย Light Color Sealer น่าจะเป็นแบบว่า feel แบบ ให้ผิวมันแบบดู อยากจะให้ตรงไหนมันดูสดใสก็ลงตรงนั้นอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ของ Cezanne นะคะ Shading Pencil มีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง อันนี้คือไว้เป็นดินสอ Shading ที่เอาไว้สร้างรูปทรงให้ใบหน้านะ ที่เขาบอกไว้ข้างหลัง ก็คือมีสองเบอร์นะ Shading Pencil อ๋อ เป็นแบบนี้ เออ เป็นแบบแท่งหมุนๆ ดินสออย่างนี้นะ ศูนย์หนึ่ง จะออกน้ำตาล น้ำตาลเทาๆหน่อย ศูนย์สอง น่าจะเหมาะกับแบบผิวขาวนะ สีเนี้ย เดี๋ยวลองใช้นี้แล้วกัน มีความน้ำตาลกว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็คือเอาไว้ shading สร้างกรอบ เราก็จะลงตรงสันจมูกของเรา มันก็ใช้ง่ายดีนะ อะไรแบบนี้ แปรงลงคอนซีลเลอร์ แต่มันดูเข้าซอกเข้ามุมอะไรได้อยู่เนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์นะ เอ้ย มันดูแบบเงาแบบธรรมชาติดีนะ เกลี่ยง่าย ตัวแปรงก็คือเฉพาะจุดดีมากๆเลย นี่อะเราลงอีกรอบนึง เพราะว่านี่เป็นแบบแปรงสำหรับคอนซีลเลอร์ไง ขอลงให้ดูหน่อย อ่า มันก็จะแบบเข้าซอกเข้ามุมอะไรแบบดี นี่ลิกมองกระจกไปด้วยนะทุกคน อาจจะแบบไม่ได้หันมองกล้องนะ มันก็แบบปรับผิวแบบแก้ปัญหาผิวเนาะ มันไม่ได้แบบแนวกลบความคล้ำอะสำหรับลิกนะ เนื้อมันบางๆ อ่า แต่ว่าแปรงอันนี้โอเคเลย ลงแบบเฉพาะจุดเมื่อกี้มา shading อะไรอย่างงี้ shading โอเคเลย เนื้อเกลี่ยง่าย เรามาลองลงแบบกรอบหน้าตรงนี้ไหม สร้างกรอบ สร้างกรอบ เราก็ใช้แปรงแบบนี้ อันนี้มันจะลงแบบเนื้อครีมได้ นี่ มามันก็ blend ง่ายอยู่นะ ก็ดูแบบจมูกธรรมชาติธรรมชาติ ของ Cezanne นะคะ ใครที่ชอบแบรนด์นี้ก็ลองไปอัปเดตดูกันได้นะ ของเขาก็ออกใหม่อยู่เรื่อยๆ เออ อันนี้นะ Shading Pencil ใครที่ออกไปทาง cool tone ผิวขาวหน่อยก็เบอร์ศูนย์ศูนย์สองนะ แต่ของลิกอะเบอร์ศูนย์หนึ่งดูจะเข้ากว่า ของ Cezanne อันสุดท้ายนะคะ นี่จะเป็นแป้งฝุ่นใช้ทาแบบว่าปกปิดพวกรูขุมขนเบอร์สีผิวนะ ดูดซับความมันด้วย แล้วก็นี้เป็นสูตรที่แบบลดการอุดตัน ช่วยป้องกันการเกิดสิว นี่เป็นแบบนี้ นี่ เปิดมาข้างในแบบนี้นะคะ ก็ไว้เบอร์ผิวเป็นแบบเนื้อสีชมพู นี่ให้ดู นี่ ฟึบ โอ้ มันก็จะเนียนๆไปกับผิวนะ ไม่ได้ทำให้ดูขาวอะทุกคน ดูดิ เนื้อแบบว่าละเอียดดีเลยแหละ แล้วก็จะดูแบบผิว matte ๆขึ้นนิดนึง อืม เดี๋ยวนี้ไว้ลงหลังจากที่เราลงรองพื้นแล้วกันเนาะ เรามาลองนี้ก่อน ของเมลินดาของใหม่ อันนี้ก็เป็น contour highlight นี่ ของเมลินดานะคะ contour highlight มีสองสี ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง เป็นแบบว่าเนื้อ matte ทำให้หน้าพุ่งนะ เนี่ยเขามีบอกด้วยนะ contour น้ำตาลโทนอุ่น เบอร์ ศูนย์สอง เบอร์ ศูนย์หนึ่ง อะ น้ำตาลอมเทาก็จะเหมาะกับคนที่แบบสาว cool tone นะ ของเมลินดานี่ก็ใช้ดีหลายอย่างนะ นี่ก็เป็นแบรนด์ไทยด้วย แพ็กเกจน่ารักเชียร์ เป็นแบบนี้นี่ มีบอกชื่อสีตรงนี้นะคะ นี่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เป็นเนื้อแบบนี้เลย สี contour อันนี้คือฝั่งไฮไลท์ นี่ อันนี้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ก็จะเหมาะสาว cool tone นะคะ เรามาดูเบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ก็ warm เขาจะมีบอกไว้เลย ผิวโทนอุ่น นี่ สีก็จะมีความดูน้ำตาลน้ำตาลกาแฟ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูสีไฮไลท์กัน สีไฮไลท์ก็จะประมาณนี้ มีความอมเหลืองหน่อย อืม ถ้า ศูนย์หนึ่ง cool มันจะมีความไฮไลท์ที่ออกอมชมพูนิดนึง ก็ลองเลือกกันดูตามสภาพผิวนะ ก่อนลง contour เดี๋ยวเราจะใช้รองพื้นก่อน ใช้รองพื้นคอนซีลเลอร์ก่อน ก็ใช้มันสองอันนี้นะคะ รองพื้นรุ่นใหม่ รองพื้นเดซี่เมลินดานี้ แล้วก็คอนซีลเลอร์ของ One Size สี Dark สี่ อันนี้นะคะ ก็จะลงไปก่อน เพราะว่าอยากใช้แปรงให้ทุกคนดูด้วย อันนี้ที่ใช้เป็นสีเบอร์ ศูนย์ห้า นะ ของเมลินดา สีมันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ เราจะลงให้ดูกัน ว่าแบบเออใช้กับแปรงแล้วเป็นยังไง กลิ่นหอมด้วยนะ รองพื้นเดซี่อันเนี้ยของเมลินดา นี่คือลงลงปั๊มเดียวเองนะ แต่ว่ามันเกลี่ยได้ทั่วเลย เม็ดสีอะไรดี ใช้กับแปรงอันนี้นะคะ แปรงที่ไว้ลงรองพื้นนะ ก็ลงไปเลย ขนแปรงนุ่มดีเลย ไม่บาดผิว เกลี่ยได้ง่ายเลย ไม่เป็นเส้นๆนะทุกคน ถ้าอยากได้การปกปิดก็บิวเพิ่มได้ แต่ว่ายังรู้สึกสบายผิวนะ คุมมันด้วยนะรุ่นนี้ อันนี้เคยทำเป็น review แบบ เป็นลง review แบบคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ไปดูกันได้ เอาเนี้ยบิวเพิ่มให้ดูนะ อยากใช้แปรงลงให้ดูด้วย ถ้าบิวเพิ่มผิวก็จะดูมีความเห็นปะ ปกปิดมากขึ้น ใช้แปรงลงคอนซีลเลอร์ อันนี้คือไม่ต้องใช้เยอะเลย เนื้อคอนซีลเลอร์นี้เข้มข้นมาก จะใช้กับแปรงนี่นะคะ โปรคอนซีลเลอร์นี้ ลง อันนี้มันก็จะลงแบบว่าเฉพาะจุดเข้าซอกเข้าอะไรได้ดี เนี่ยมันจะลงในพื้นที่บริเวณแบบว่าแคบๆตรงนี้ได้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น contour ศูนย์สอง โทน warm นะคะ ลองใช้ให้ดูกัน สีมันเหมือนกาแฟแล้วนี่ เดี๋ยวขอใช้แบบสองจุดให้ทุกคนได้เห็นกัน เนี่ยสีจะมีความติดเทามันจะคนละแบบ เลเทอร์อันเดิมนะคะ เกลี่ย เกลี่ย contour ไฮไลท์ขอใช้ศูนย์สองละกัน เป็นไฮไลท์แบบติดเหลือง เราใช้มือแล้วกัน เพราะว่าแปรงมันเป็นแบบสำหรับไฮไลท์เนื้อฝุ่นอะ เราใช้มือในการเกลี่ยๆให้ดูก่อน แล้วก็อันนี้คือไฮไลท์เบอร์ศูนย์สองของ Meilinda นะคะ มันจะมีความออกอมเหลืองนิดๆ อ่ะ มันก็จะดูแบบประมาณนี้ทุกคน ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ใช้ได้กับผิวอยู่ ตรงจมูกนะคะ เดี๋ยวลงกรอบหน้าด้วย ลงเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง อืม ฟึบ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  อ่ะ เราก็ใช้กับแปรงอันนี้อันเดิม ลงรองพื้นนะคะ นี่มันก็จะเกลี่ยได้อยู่ เออ พอลงกรอบหน้าไม่ค่อยเข้ากับผิวเท่าไหร่ น่าต้องไปเบอร์ศูนย์สอง อันนี้คือมาลองให้ดูทุกคนมันอาจจะไม่ได้เข้ากับผิวเท่าไหร่นะ เราลอง เราอยากลองให้ดูว่ามันประมาณไหน แต่แปรงอันนี้เกลี่ยได้แบบสารพัดประโยชน์ รองพื้นหรือว่าลงพวก contour เนี่ย อย่างเงี้ย เนื้อครีมอย่างงี้ก็ได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวลอง contour ศูนย์สอง โทนอันนี้หน่อย อ่ะ มันจะมีความดูสีกาแฟกาแฟหน่อย อ่ะ ถ้าสีนี้จะดูเข้ากับผิวกว่า ถ้ากรอบหน้า เรียกได้ว่าเลือกใช้เฉพาะจุด ถ้าเอากรอบหน้าเนี่ย เบอร์ที่เป็นสี warm อ่ะ ศูนย์สอง อ่ะ โอเค แต่ตรงจมูกรู้สึกว่า ศูนย์หนึ่ง จะเข้าประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือของใหม่ของ Meilinda ที่มาลองใช้ให้ดูกันนะ อันนี้ก็ไปลองกันดู เนื้อเกลี่ยง่ายดีค่ะ ตายังไม่ได้แต่งเลย แต่งตาหน่อยไหม หรือว่าลงแป้งก่อนดี ลงแป้งก่อนละกัน อ่ะ ที่มาพูดถึงเมื่อกี้ แป้งฝุ่นของ Cezanne นะคะ เราจะใช้กับแปรงลงแป้งอันนี้นะคะ อยากลองใช้ให้ดูว่าเป็นยังไง จริงๆเขาก็มีตัวพับมาให้แหละ แต่ว่าเราอะใช้กับแป้งให้ดูละกันเนาะ เป็นแบบว่าเนื้อชมพูแบบชมพูแบบเนี้ย ชมพูที่มีความดูออกอมม่วงนิดๆนะ อ่ะ นี่ อ่ะ แต่ว่าใช้กับผิวเข้มก็ดูโอเคนะ มันไม่ได้แบบว่าออกแบบผิวแบบลอยๆเทาๆอ่ะทุกคน มันเป็นแบบ feel แบบผิวดูเนียนๆขึ้นนิดนึง ใช้ได้อยู่ ทูแบบ bright ขึ้นด้วย ตัวนี้ก็กระจายกระจายเนื้อแป้งอะไรดีนะ ไม่ได้แบบว่ากินเนื้อผลิตภัณฑ์อะ ใช้ได้ใช้ได้ แป้ง Cezanne เบอร์ศูนย์สอง แป้งฝุ่นผิวเข้ม โอเคเลย นี่เรามีเนื้อฝุ่น สีลากูน่าศูนย์สองนะคะ ของนานะ เดี๋ยวจะมาปัดกรอบหน้าให้ดูกัน ใช้กับแปรงอันนี้นะคะ แปรง Shaping Brush อันนี้ น่าจะไม่แบบเน้น เฉพาะจุดแบบนี้ สีเนี้ยลากูน่าใช้ได้กับผิวลิก คือมันดูธรรมชาติเลยแหละ มีความแบบน้ำตาลที่ไม่ติดส้ม ไม่ติดเหลือง ไม่ได้ออกแบบเทามากอะทุกคน คือใช้ได้กับผิวพอดีเลย กรอบหน้าก็ดูชัดขึ้น อันนี้ลง เอ้ย อันนี้ลงแบบ ฟึบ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 ไวดีนะ อันนี้น่าจะไว้ใช้แบบว่าเป็น blush on ได้ด้วยนะ เดี๋ยวลงให้ดู อันนี้เป็นแปรงที่ไว้ลงไฮไลท์ใช่ปะ เราอยากเอามาลงแบบตรงจมูกให้ดูด้วยอะ เป็นเนื้อฝุ่น นี่ว่าแปรงอ่ะเราสามารถจะ adapt ได้นะทุกคน เนี่ย นี่แปรงไฮไลท์นะ แต่เรามาลงนี้ด้วย เออ มันก็ได้อยู่นะเนี่ย ปัดแก้มของ Haus Labs นะคะ เป็นสี Fly Moon อันนี้นะคะ จะใช้ให้ดูที่เรามา contour เมื่อกี้แต่เรามาแบบลงแก้มให้ดูด้วยอ่ะมันก็ใช้ได้ เนี่ย เพราะบางทีอ่ะแปรงลิก็จะชอบใช้แบบบางทีนะ เขาบอกให้ใช้แบบอย่างนี้ใช่ปะบางทีแล้วก็ไป adapt ใช้กับอย่างอื่นด้วยก็มีนะ มีใครเป็นเหมือนกัน คอมเมนต์บอกได้ อ่ะ สีก็จะประมาณนี้ก็ได้อยู่นะคะแต่งตาเราจะมีจะใช้ของเคสละกัน palette เคสนี้นะ สี บี อี หนึ่ง อันนี้ลงทั่วเปลือกตานะ เป็นแบบ smudge นี่ อ่ะ อันนี้ลงทั่วๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้แปรง blend กัน ของเคสนะนี่ก็ดี สีธรรมชาติดี ดูแบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่าจัดจ้านเกิน แล้วเราก็ใช้ มันมีแปรง point eyeshadow กับ blend ใช่ปะ point เอา blend ก่อน เป็นแปรง blend นะคะ นี้เป็นแปรงแบบ blend นี่ ชุบชุบชุบพยายามใช้ให้ครบทุกอัน point eyeshadow ก็จะลงแบบสีที่เราต้องการเน้น ตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้แบบว่าสีที่เป็นแบบไว้ลงกลางตา เหลือไฮไลท์ อันนี้เป็นแปรง อันนี้แปรงไฮไลท์นะ เราใช้อันนี้ก็ได้นะ เป็นไฮไลท์ที่ไว้ไฮไลท์หัวตาตรงนี้ทุกคน ชึบชึบชึบเห็นปะ หรือว่าตรงนี้ปลายจมูก นี่ แน่ ตรงนี้ มันก็จะพอดีเลยเห็นปะ ห้า อืม อ่ะ อันนี้คือเรียกได้ว่าใช้ครบเลย เหลือสองอันจะเป็นแปรงที่เอาไว้ อันนี้เขียนคิ้วนะ แปรงเขียนคิ้วกับแปรงทาลิปเดี๋ยวมาใช้กัน ที่เขียนคิ้วของเคสนะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ อี เอ็กซ์ สิบสาม นะ อันนี้สีออกแบบเทาๆ สีเทาๆอ่ะ เข้มๆทุกคนก็ใช้แปรงอันนี้เลย เขียนได้เลย แปรงอย่างนี้มันก็จะวาดเส้นคิ้วได้แบบเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยทุกคน อืม ขนแปรงไม่แตกนะทุกคน ใช้วาดตรงหางคิ้วอย่างเงี้ยได้ แล้วก็แปรงอย่างเงี้ยบางทีลิก็มาเขียนเป็นอายไลเนอร์ด้วยนะ ก็คือจะ adapt ใช้แบบว่าให้มันแบบคุ้มที่สุด ตอนแรกข้างเนี้ยคือคิ้วเต็มๆแหละ แล้วไปกันแล้วมันก็เลยแหว่ง เราก็ใช้แปรงเงี้ยวาดได้นะ วาดขึ้นมา ขนแปรงอะไรแน่นดิ ถ้าอยากให้หัวคิ้วแบบฟุ้งๆ เราต้องใช้ของเขา ตรงนี้ เชื่อมแบบว่าสีขนคิ้วเบรนให้มันเข้ากัน ก็จะประมาณนี้ ปัดมาสคาร่าคิ้วนิดนึงนะ อันนี้คือเป็นของเคสนะคะ สี บี อาร์ เจ็ด ติดการใช้มาสคาร่าคิ้วไปแล้วตอนนี้ เพื่อให้ลุคมันดูแบบ complete ขึ้น อ่า ประมาณนี้ หัวตาลีก็ใช้เป็นแปรงอันนี้อันเดิมของ ตรงใต้ตาหน่อย ตรงนี้ เนี่ยเราก็วาดตรงนี้ได้ มา เราจะมาใช้ของ Cosluxe กันนะ มีแบบเป็นที่ดัดขนตา แล้วก็จะมี Mascara Remover กับ Mascara Cosluxe Mascara Lift Up อ่ะ อันนี้นะคะ เราจะใช้ Mascara ให้ดู มาดูที่ดัดขนตาก่อน อันนี้เป็นขนตางอนเด้งไม่หัก ยางนุ่มเด้งดึงแบบนี้ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ มันจะมีนิ้วหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ในห่วงอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เออ เนี่ยเราก็จับแบบนี้ หนีบ ฟึบ อย่างนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน เรายังไม่ได้เขียนอายไลเนอร์ดัดขนตาก่อน ให้ดูก่อนข้างหนึ่ง เนี่ย ขนตามันก็งอนเลย ตรงยางซิลิโคนมีความนุ่มๆดี นี่เห็นปะ งอนดึ๊บขึ้นมาเลย เดี๋ยวปัดดูข้างหนึ่งเนาะ แบบดัดข้างหนึ่งแล้วก็ปัดมาสคาร่าข้างหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นความต่าง อ่ะ ก็ประมาณนี้ มาสคาร่ารุ่นนี้เห็นเขาว่าเหมือนมันเป็นแบบมาสคาร่าจับช่อของเขาได้ด้วยอ่ะ นี่ มาสคาร่า Cosluxe นะคะ หัวแปรงจะเป็นแบบนี้ทุกคน มีสองฝั่ง ฝั่งนึงจะเป็นแบบเหมือนแปรงหวีนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรูปทรงที่ดูห่างๆกันหน่อยนะ น่าจะไว้จับช่อนะ เราขอปัดแบบฝั่งธรรมดาก่อนเนาะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย เราจะปัดให้ดูข้างหนึ่งก่อน อันนี้จะเป็นแบบหวี อ่า มีสองฝั่ง ตัวมาสคาร่าอะไรก็เคลือบขนตาดีนะคะ ไม่เป็นก้อน นี่ อันนี้คือใช้ฝั่งหวีนะ แล้วเราใช้ฝั่งที่เป็นแบบซี่ห่างๆหน่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นที่ไว้จับช่อของเขาเห็นปะ ที่ช่างแต่งหน้าเขาชอบทำแบบจับช่อขนตากันนะทุกคน อันนี้คือเหมือนมันทำเป็นเป็นแบบหัวแปรงอย่างนี้มาให้แล้วนะ เนี่ยขนตาก็ดูเป็นช่อๆ ดูหนาขึ้นแบบนี้เลย อุ๊ย เก๋ดีอันนี้ อันนี้ดี อันนี้สะดวกดี อ่า ขนตาล่าง แล้วก็ใช้อันนี้ข้างล่าง ฝั่งที่เป็นจับช่อแบบนี้ นี่เทียบกันเลย ไม่ปัดกับปัด อืม งอนแบบว่าดูธรรมชาติดี อ่ะ เรามาฝั่งนี้กันต่อ อืม อ่ะ อันนี้แบบแปลกหวี แล้วก็ฝั่งที่เป็นจับช่อ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือ มาสคาร่า มาสคาร่าของ Cosluxe นะ อันนี้เป็น มาสคาร่า รีมูเวอร์ นะ ก็ยังไม่ได้ใช้ให้ดูเพราะว่าเราเพิ่งแต่งหน้ากันเสร็จ แต่ว่าอัปเดตให้รู้กันว่าเขามีทั้ง มาสคาร่า รุ่นใหม่ แล้วก็เป็นตัวที่ไว้ล้าง มาสคาร่า นะคะ ก็ไปลองใช้กัน เดี๋ยวให้ดูหัวกันนิดนึง นี่เป็นหัวแบบนี้ อ่า แบบนี้เลยนะ วันนี้ใช้เป็นลิปอันนี้ละกัน ลิปของ Dior เบอร์ สี่ห้าแปด อืม แล้วเราก็ไว้เบนขอบอย่างเงี้ย อืม เนี่ย เกลี่ยขอบขอบอะไรเงี้ย น่าจะ น่าจะเข้ากว่า ต้องเจอลิปอันนี้จ้า L'Oreal เราทาไว้ก่อน แล้วถ้าเราอยากได้ความแบบขอบปากดูเบลอๆหน่อย ฟุ้งๆก็ใช้ลิปเนี่ยเนี่ยแปรงแบบนี้ได้เกลี่ยๆอ่ะประมาณนี้ทุกคน แล้วข้อดีที่มันเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือเราเช็ดออกได้เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นแบบซิลิโคนอะอย่างเงี้ยเนี่ยข้อดีคือเช็ดออกได้ง่ายเลยทำความสะอาดง่ายมากลุควันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตของใหม่กันนะคะ รวมหลายๆแบรนด์เลยนะทางแบรนด์ของ Brushtoo นะคะ ลองใช้ให้ดูทุกชิ้นเลย ขนแปรงนุ่มจิกสีดี ไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์ ไม่บาดผิวด้วยไม่ระคายเคืองผิวนะคะ มาแบบเป็นกระเป๋าที่แบบเก็บง่าย พกพาง่าย ล้างแปรงได้ข้างใน แล้วก็ได้มาอัปเดตที่ตัดขนตาแล้วก็มาสคาร่าอันใหม่ของ Cosluxe ด้วย จะมีของแบรนด์ Cezanne อันนี้นะที่มาลองใช้ให้ดูกัน อืมลิชอบอันนี้นะ ชอบแป้งสีแบบว่าโทนชมพูนวลๆอ่ะใช้ได้นะกับผิวเข้ม เบอร์ศูนย์สองไปลองดูกันรู้สึกว่าปัดแล้วหน้ามันนวลๆขึ้นดี แล้วก็ไม่วอกลอยไม่เทา สุดท้ายเป็นของ Meilinda นี้นะคะ มีสองสี ก็ใช้สะดวกดีมีทั้ง contour แล้วก็ไฮไลท์ เนื้อแบบว่าเกลี่ยง่าย blend ง่ายเลยไม่เป็นคราบแล้วก็เนื้อเบา ก็ลองเลือกสีที่เข้ากับผิวตัวเองดู อย่างลิกอะถ้าเกิดใช้ตรงจมูกอะรู้สึกว่า cool tone อะจะเข้า ถ้ากรอบหน้าเบอร์ศูนย์สองที่เป็น warm tone อะจะเข้ากับกรอบหน้ามากกว่า ก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตของใหม่กัน ใครเคยใช้ชิ้นไหนแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้นะทั้งทาง YouTube Facebook แล้ว Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ